ไม่ทัน เอ้าพี่ หนูนึกว่าพี่เข้าแล้วตะกี้อ่ะ เกมบั๊กอ๋อ ตาหน้าหนูสร้างกิจกรรมอะไรดีไม่รู้เหมือนกัน รู้รู้สึกเดี๋ยว อีกไม่นานก็ลง stream แล้ว ไม่ได้ลงเล่น rank หรอ ไม่ได้ลงค่ะ ยืนยืนทุกคนยืนยืนยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ ยืนเรียงอ่ะ ยืนเรียง ยืนเรียงตรงนี้ เออ แล้ว จัดกิจกรรมวงล้อสี แต่ไม่ได้โหลดทรัพยากรชุด โอ้ย โอ้ย มันปวดเฮดกุ้มฮอต <laughs> เอากิจกรรมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนกิจกรรม กิกิจกรรมแบบอะไรเขาเรียกแบบไออันนั้นอะที่ยืนยืนนั่งนั่งอะใครใครช้าถูกยิงอะใครช้าโดนยิงอะ กิจกรรมที่ว่ายืนยืนนั่งนั่งที่ว่าใครช้าโดนยิงอะไปไปยืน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 นี่ยืนนี่ ยืนนี่ยืนยืน